อันดีงามเป็นมหามงคลแก่ใจของตนจากการได้ยินได้ฟังอรรถธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาองค์เอกไม่มี โลกใดผู้ใดเสมอเหมือนแล้วคำว่าเป็นศาสดานั้น คือท่านผู้บริสุทธิ์ทางด้านจิตใจล้วนๆเป็นศาสดาองค์โลกวิทูรู้แจ้งโลกทั้งภโลกภายนอกทั้งโลกภายในตลอดตัวถึง ไม่มีใครเกินศาสดา ศาสดาพระองค์นี้แหละมาเป็นครูสอนโลกมาจนกระทั่งบัดนี้เราทั้งหลายก็ได้เป็นพุทธบริษัท คือเป็นลูกเต้าเหล่ากอของศาสดาองค์เอก ยังขอให้ได้ได้ฟังอรรถธรรมแล้วนำไปเป็นคติเครื่องเตือนใจตนเอง เพราะโดยมาก มีตั้งแต่สิ่งที่เป็นภัยต่อจิตใจเข้ามากระซิบกระซาบเตือนจิตใจฉุดลากจิตใจให้ลงสู่ทางต่ำเสมอ ไม่ค่อยมีอรรถธรรมฉุดลากขึ้นมาสู่ทางสูงเพื่อความสุขความเจริญและหลุดพ้นจากทุกข์ไปได้เลย นี่แหละเรื่องธรรมกับเรื่องกิเลสเป็นข้าศึกต่อกันมาตั้งแต่กาลไหนๆ ตั้งกับตั้งกันแล้วจึงขอเทียบ อุปมาให้พี่น้องทั้งหลายฟัง คำว่ากิเลสก็ดีคำว่าธรรมก็ดี เกิดขึ้นจากใจ ใจนั่นเป็นเหมือนแม่น้ำลำคลอง กิเลสอยู่ฝั่งหนึ่ง ธรรมอยู่ฝั่งหนึ่งทั้งสองประเภทนี้เกิดขึ้นจากใจดวงเดียวกัน กิเลสอยู่ฝั่งหนึ่ง เพื่อเมื่อเวลา กระดิกพลิกแพลงตัวออกมาก็ ผลักดันหรือฉุดลากสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความคิดน้อมนึกไปตามอำนาจของกิเลสที่ เป็นภัยต่อโลกมานานแสนนานโดยให้น้อมนึกไปทางความโลภความโกรธ ราคะตัณหาซึ่งเป็นฝ่ายต่ำ คำว่ารอความโลภได้แก่ความไม่รู้จักอิ่มพอ ดีดดิ้นไปตามความโลภจนที่ไม่รู้จักเป็นจักตายไม่รู้จักป่าช้าของตนเองซึ่งมีอยู่กับทุกคนบ้างเลย ตื่นขึ้นมามีแต่โลภมีแต่อยากได้อยากร่ำอยากรวยอยากดิบอยากดีแต่ไม่ทราบว่าดิบดีเกิดขึ้นเพราะเหตุผลกลไกอะไร ก็เกิดขึ้นจากเรื่องของกิเลสกิเลสไม่เคยพาทำคนให้ดี โลภเท่าไรดิ้นเท่าไรยิ่งมีความทุกข์ความร้อนเดือดร้อนมาก มีความโกรธเมื่อไม่ได้อย่างใจก็โกรธเคียดแค้นทำลายซึ่งกันและกัน ราคะตัณหาก็คือความดีดความดิ้นเรื่องหญิงเรื่องชายไม่ว่าสัตว์ตัวผู้ตัวเมียตัวเมียผู้คนหญิงชายมีความดีดความดิ้นโดยไม่รู้จักประมาณเสมอกันไปหมด นี่ทั้งสามประเภทนี้เป็น กิ่งใหญ่ๆของกิเลสทั้งหลายออกมาจากอวิชชาปัจจยาสังขารา ทั้งสามประเภทนี้อยู่ฝั่งหนึ่งของใจของของใจที่เรียกว่าแม่น้ำลำคลอง ลำคลองนั้นได้แก่ใจ ฝั่งทางหนึ่งเป็นกิเลส ทำงาน อยู่ ติดกับหัวใจของเราออกไปตลอดเวลา อีกฝั่งหนึ่งคืออรรถคือธรรม ความคิด ไม่โลภ มากไปตามกิเลสแต่เป็นความอยากธรรมดาของคน ที่ยังมีความบกพร่องต้องการตามธาตุตามขันธ์ ตามหามาเยียวยาเป็นธรรมดาไม่ผาดโผนโจรทะยานถึงกับฆ่าฟันรันแทงกันเพราะความโลภเป็นตัวเหตุ ความโกรธก็มีเหตุมีผลก่อนที่จะโกรธให้เขาก็คิดถึงเรื่องเขาโกรธให้เราเสียก่อน เราโกรธเขาเราพอใจเขาแล้วเมื่อเวลาเขาย้อนมาโกรธเราเราจะพอใจไหม เมื่อเราไม่พอใจ ในการที่เขาโกรธให้เราเราไปโกรธเขาเขาก็เสียใจเช่นเดียวกันแล้วมีเหตุผลอรรถธรรมยับยั้งตัวไว้อย่าโกรธให้เขา เขาจะไม่โกรธให้ตนไม่ถือเอาฟืนเอาไฟ เผาไหม้ซึ่งกันและกัน นี่แล้วที่พูดถึงเรื่องความ ราคะตัณหาก็เหมือนกันให้รู้จักประมาณ ให้มีฝั่งมีฝาในผัวในเมียในลูกเล็กเด็กแดงหญิงชายซึ่งเป็นสัตว์ หรือเป็น ของมีเจ้าของด้วยกันให้รักษาสิทธิ์แห่งความรัก ความเป็นเจ้าของของกันและกัน ให้เป็นใหญ่ เมียก็เป็นใหญ่ในผัวผัวเป็นใหญ่ในเมียไม่ล่วงล้ำเขตแดนไป หาหญิงอื่นชายอื่นซึ่งไม่ใช่ผัวเมียของตน รักทุกคนในลูกไม่ว่าลูกหญิงลูกชายมีความรักเสมอกันสงวนเสมอกัน ไม่ลุกล้ำเขตแดนของกันและกันต่างคนมีเขตมีแดนอยู่ จะมีจำนวนมากขนาดไหนเขตแดนมีประจำอยู่ด้วยกันทุกคนเพื่อรักษาความสวยงามสงบร่มเย็นระหว่างที่มนุษย์และสัตว์อยู่ร่วมกัน นี่คือเรื่องของอรรถของธรรม เมื่อเรานำมาปฏิบัติแล้วเราจะมีขอบเขต อย่างผัวเมียที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่อง ความกินไม่อิ่มไม่พอทะเลทลาย นะ อย่างนี้ก็จะค่อยสงบตัวลงเมื่อมีธรรมเข้ากำกับรักษาอย่างแน่นแฟ้นหรือแน่นหนามั่นคงแล้ว ผัวก็ตายใจกับเมียเมียก็ตายใจกับผัวอยู่ด้วยกันเป็นผาสุกร่มเย็นด้วยความซื่อสัตย์สุจริต พึ่งเป็นพึ่งตายต่อกันไปตลอดครอบครัวนี้ผัวเมียนี้เป็นครอบครัวผัวเมียที่มีความสุข ความสงบร่มเย็นยิ่งกว่าผัวเมียใดแม้จะเป็นเศรษฐีก็ตามถ้าเป็นผัวเมียเตลิดเปิดเปิงมีเท่าไหร่ไม่พอแล้วเป็นไฟเผาเป็นไฟเผาไหม้ แต่เราเป็นผัวเมียที่มีขอบเขตเหตุผลมีอรรถมีธรรมรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันแล้ว เราก็มีความสุขผัวเมียคู่นั้นเป็นความสุขความเย็นใจ ตลอดลูกหลานเหลนเกิดมาดูพ่อดูแม่เป็นคติตัวอย่างอันดีงามยิ้มแย้มแจ่มใสให้ลูกได้เห็น ทุกวี่ทุกวันลูกมีจิต เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาไปเข้าโรงร่ำโรงเรียนเรียนหนังสือหนังสือเป็นกฎเป็นเกณฑ์เป็นเหตุเป็นผลจำได้ตามหลักวิชาที่ครูเรียนที่ครูสอนมาด้วยความจงใจของตนจิตใจไม่ฟุ้ง ไม่ เรียกว่าจิตใจไม่ฟุ้งซ่านรำคาญ ที่ลูกหลานก็พลอยดีไปด้วยสกุลที่มีศีลธรรมครอบครองหัวใจ ครอบครองกายวาจากิริยามารยาทการประพฤติตัวดีงาม เป็นความสุขความสำราญบานใจทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกเต้าหลานเหลนไปตลอดตลอดวงศกุล <coughs> มีตั้งแต่ความสงบเย็นใจ ครอบครัวนี้ก็เป็นอย่างนี้ ด้วยศีลด้วยธรรมเป็นเครื่องปิด <coughs> ป้องกำบังเอาไว้ครอบครัวนั้นก็เป็นอย่างนี้ ทั่ว <coughs> ดินแดนมีแต่ครอบครัวที่ประกอบด้วยศีลด้วยธรรม แล้วโลกนี้ก็เย็น เย็นด้วยธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองรักษาผิดกันกับเรื่องของกิเลส <coughs> ถ้าเข้าที่ตรงไหนไหม้ที่ตรงนั้นเผาที่ตรงนั้นเดือดร้อนกันไปหมด นี่คือเรื่องของกิเลสบงการกรุณาทราบกันไว้ตามนี้บรรดาพี่น้องทั้งหลายที่มีความเกี่ยวข้องกับวันนี้กับสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา แต่ไม่รู้จักวิธีปฏิบัติรักษามีแต่การส่งเสริมฟืนไฟจึงเผาไหม้ได้ทุกแห่งทุกหนผลสุดท้ายมาเผาไหม้ระหว่างผัวกับเมียกัน เพราะไม่มีศีลธรรมปล่อยให้กิเลสเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้กันได้ตลอดเวลา ไว้ใจกันไม่ได้ผัวออกนอกบ้านพอลับตาก็เป็นลิงเป็นค่างขึ้นมาคอยฉกฉกคอยลักคอย สะดมปล้นสะดมเอา